สวัสดีจ้า ยายมาอีกแล้วดูดวงให้เหมือนเดิมจ้า คลิปนี้ท่านที่เกิดราศีพฤษภจ้านะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 จ้า สุขภาพงานเงินความรักเป็นอย่างไรบ้างจ้านะคะ จ้ายายก็ขอขอบคุณอีกครั้งจ้ะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายนะคะ ทุกคอมเมนต์ยายขอขอบคุณทุกท่านจ้านะคะ ค่ะอยากจะเริ่มดูให้เลยนะคะ สุขภาพงานเงินความรัก มกราคม 2565 นี้เป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่เกิดราศีพฤษภจ้า ท่านที่เกิดราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง สุขภาพเดือนมกราคม 2565 ท่านที่เกิดราศีพฤษภเดือนมกราคม 2565 ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ สุขภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่นะ ยายก็ไม่ทราบ ทราบแต่ว่าไม่ค่อยดีนะ ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะ พักผ่อนมากๆนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากจ้ะนะคะ ดูแลสุขภาพจ้า ดูให้แค่เดือนเดียวจ้า เดี๋ยวก็ผ่านไป มกราคม 2565 อาจไม่ค่อยดี กุมภาก็จะดีขึ้นก็ได้จ้ะนะคะ เรื่องสุขภาพดูแลด้วยจ้า เรื่องงานเป็นอย่างไรบ้างคะ ท่านที่เกิดราศีพฤษภ เรื่องงานไม่มีปัญหาหรอกจ้า ราบรื่นดีนะคะ มีงานมีเงินเข้านะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ เรื่องงานราบรื่นดีจ้ะ ท่านที่เกิดราศีพฤษภ เจอปัญหาอะไรเล็กน้อยก็แก้ปัญหาได้จ้า งานราบรื่นดีจ้ะ มีงานมีเงินเข้านะคะ เรื่องเงินเป็นอย่างไรบ้างคะ มีเข้าเยอะไหม หรือว่าไม่มีน้อยคะ เรื่องเงินก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ค้าขายก็ดีนะคะ มีเลข7เดินทาง มีคิดมีกลุ้มอยู่กับเรื่องเดินทาง แต่ว่าเรื่องเงินเราก็หมุนเวียนได้ ไม่มีปัญหาไม่เกินความสามารถนะคะ ท่านที่เกิดราศีพฤษภนะคะ แต่มาค้าขายก็คล่องอยู่นะคะ ช่วงนี้จะมกราคม 2565 ความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ ท่านที่เกิดราศีพฤษภ ความรักคำพูดคำจาอาจจะไม่ค่อยถูกหูกันเท่าไหร่นะ กับคนรักช่วงนี้นะคะ พูดเรื่องเงินเรื่องทองก็อาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกัน จะมีแต่เลข7เดินทาง ช่วงนี้จะได้เดินทางเรื่อยๆนะคะ ท่านที่ยังโสดก็อย่าเพิ่งมองหาใครนะ ช่วงนี้ความรักเราอยู่ในเกณฑ์ไม่ดีนะ อาจจะเจอคนไม่ดีหรือว่าไม่สมหวังจ้า พักไว้ก่อน สักเดือนเดียวนะ กุมภาอาจจะดีก็ได้จ้า จ้า ก็ประมาณนี้แหละจ้า ยายดูให้ครบแล้วจ้า ท่านที่เกิดราศีพฤษภนะ สุดท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิดราศีพฤษภหรือว่าทุกๆราศีทุกท่านทุกคนนะ ที่เกิดมาในโลกนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา เดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความโชคดีปลอดภัยจ้า สาธุ สาธุจ้า